นายหน้าต้องการเช็คเบี้ยแต่ว่าไม่มีราคาเบี้ยในระบบนะครับ สามารถกดมาที่เมนูโอนโค้ดงานใหม่เพื่อเช็คเบี้ย ส่งเช็คเบี้ยกับทางบริษัทประกันโดยตรงได้เลย โดยในเมนูนี้แถบด้านบนจะมีให้เลือกระหว่างเช็คเบี้ยโอนโค้ดและเช็คเบี้ยงานใหม่นะครับ ถ้าเป็นงานต่ออายุให้นายหน้าเลือกมาที่เมนูเช็คเบี้ยโอนโค้ดและกดปุ่มเครื่องหมายบวกด้านล่าง กรอกรายละเอียดต่างๆที่จำเป็น พร้อมกับแนบรูปเอกสารที่จำเป็นในการเช็คเบี้ย หลังจากนั้นกดปุ่มยืนยันเพื่อส่งข้อมูลหาประกันได้โดยตรง ส่วนสำหรับกรณีงานเช็คเบี้ยงานใหม่ สามารถเลื่อนลงมาที่ด้านล่างปุ่มบวก มุมขวาล่างและกรอกรายละเอียดของแต่ละบริษัทประกัน โดยระบบจะส่งอีเมลไปหาบริษัทประกัน ฉบับบริษัทละหนึ่งฉบับ พร้อมกับแนบเอกสารที่จำเป็น หลังจากแนบเอกสารทั้งหมดแล้วกดปุ่มยืนยัน ระบบจะส่งข้อมูลไปหาบริษัทประกันให้ ทุกรายการที่ทำการเช็คเบี้ยโอนโค้ดไป นายหน้าสามารถเข้ามาที่แท็บของแต่ละเมนูเพื่อดูรายละเอียดต่างๆได้ โดยที่สถานะหากแอดมินยังไม่ได้ทำการตอบกลับจะขึ้นเป็นรอแจ้งงาน ถ้าเกิดแอดมินทำการตอบกลับเบี้ยมาแล้ว สถานะจะขึ้นเป็นเสร็จเรียบร้อย นายหน้าสามารถคลิกเพื่อดูข้อมูล ว่านายหน้าตอบเบี้ยประกันอะไรเรามา และเอกสารที่แอดมินแนบมาให้มีเอกสารอะไรบ้าง โดยนายหน้าสามารถเลือกที่ปุ่มแจ้งงานคีย์มือเพื่อทำรายการคีย์ราคาเบี้ยประกันในส่วนนี้เข้ามาในระบบได้ โดยข้อมูลส่วนที่แอดมินทำการกรอกเข้ามาจะขึ้น Default Auto ให้ในหน้านี้ นายหน้าทำหน้าที่กรอกข้อมูลที่เหลือเพื่อดำเนินการต่อไป